พอใจเป็นขี้ข้าญ้อนว่าข้อยได้เงินเนาะ และอีกอย่างคนไทยเพิ่นก็บ่ได้มองว่าข้อยเป็นขี้ข้าเดะล่ะ เพิ่นมองข้อยเป็นลูกจ้าง เพิ่นบ่เคยเว้าว่าข้อยเป็นคนรับใช้ เพิ่นบ่เคยเว้าว่าข้อยเป็นขี้ข้า เพิ่นเว้าข้อยเป็นว่าน้องแรงงาน คนรับจ้าง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ แล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิร์สุคู่สุคนนะ มนุษย์ถ้ำเจ้าเก่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือป่วนไปทุกซ่องนะ เจ้าเก่าที่บ่ยอมออกสู่โลกภายนอกเนาะล่าสุดก็ไปคอมเมนต์ใส่ซ่องของอ่าแรงงานลาวที่เฮ็ดเวียกอยู่ในฝั่งไทยนะ ไปคอมเมนต์นี่ ดูถูกคนในประเทศของตัวเองนะดูถูกแรงงานที่ส่งเงินเข้าไปช่วยพัฒนาประเทศนะ เขาบอกว่าตายอยู่ไทยซะเด้อนะลาวโง่ขี้ข้าอ่าเพไทยคล้ายๆว่าขี้ข้าฝั่งไทยสินะนะ แต่นะน้องเพิ่นก็ตอบกลับแบบได้ใจความนะแล้วก็แซ่บบ่เบาเลยนะไล่ให้ลาวไปจ้างดำนาพุ่นถ้าเกิดว่าลาวว่างนะ อันนี้เราไปเบิ่งนะว่าน้องเขาจะตอบกับมนุษย์ถ้ำนี้ว่าจังใดนะ
ตายอยู่ไทยซะเด้อลาวโง่ขี้ข้าไทย บะ ข้อยสิเป็นขี้ข้าไผแล้วมันเดือดร้อนอิหยังเจ้าโย่ อยู่ซื่อๆบ่เป็นบ่จั่งว่ามาหาแต่เม้นแนวบ่ดี เม้นแต่เรื่องที่มันบ่ดี เม้นแต่เรื่องที่มันลบๆใส่คลิปหมู่เนาะ เออ คันเจ้าว่างแฮงพู้นหนีไปหาดำไร่ดำนาพู้นไปหาลกหญ้าข้าวพู้นโย่ เว้าว่าหมู่เป็นขี้ข้าแนวนั้นแนวนี้ ข้อยพอใจเป็นขี้ข้าญ้อนว่าข้อยได้เงินเนาะ และอีกอย่างคนไทยเพิ่นก็บ่ได้มองว่าข้อยเป็นขี้ข้าเดะล่ะ เพิ่นมองข้อยเป็นลูกจ้าง เพิ่นบ่เคยเว้าว่าข้อยเป็นคนรับใช้ เพิ่นบ่เคยเว้าว่าข้อยเป็นขี้ข้า เพิ่นเว้าข้อยเป็นว่าน้องแรงงาน คนรับจ้าง คนขายแรงงานทุกๆคน เพราะว่าสมัยนี้มันหมดยุคสมัยทาสแล้วจ้ะ เจ้ายังอยู่ในถ้ำบ่หรือว่าพวมออกมาจากถ้ำหรือว่าแนวใดหือ ยังใช้คำว่าขี้ข้าอยู่ ป๊าด ปีสองพันยี่สิบห้าแล้วพัฒนาแหน่เด้อ แล้วบ่ต้องเว้าว่าให้ข้อยตายอยู่หม้องนั้นตายอยู่หม้องนี้ ชีวิตข้อยร่างกายข้อย ข้อยสิตายอยู่หม้องใดแล้วมันเดือดร้อนหยังเจ้าอ้าย อยู่ซื่อๆแหน่ ถ้าว่าอยากให้หมู่ตอบโต้ บางคนว่าคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆบ่ต้องเอ่อบ่ต้องอ่านบ่ต้องสนใจ โอ้ย ก็คือแบบว่าโผล่มาทุกคลิปเลย จะเป็นแนวใดสิบ่ให้ข้อยอยู่เย็นเป็นสุขเลยบ่ สิให้แต่ข้อยเว้าแต่เรื่องบ่เป็นตาสิแตกนี่บ่โยโย่ เสียเวลาทำมาหากินคลิปนี้สิเป็นคลิปสุดท้ายที่ข้อยสิมาออกตอบโต้มนุษย์ถ้ำทั้งหลายเนาะ ข้อยบ่ได้ว่าเจ้าเป็นคนบ่ดี เจ้าก็ดีอยู่ ถ้าว่าเจ้าคิดบ่คือข้อย ก็แค่เจ้าบ่ต้องเม้นเท่านั้น ก็คือเจ้าเม้นขึ้นมาปึ๊บ ความคิดของเจ้ามันสิกระจายไปทั่วโลกโซเชียล เพราะว่าข้อยอะเป็นคนโลกโซเชียล ข้อยเป็นคนมักเล่นโซเชียล ข้อยเป็นเด็กน้อยยุคใหม่ ข้อยเป็นคนวัยรุ่นว่าง่ายซะ ข้อยติดโซเชียล เจ้าเม้นมาอีกแหม ข้อยสิเอาเจ้าลงอีกโย่
ແມ່ນລະນ້ອງນະ ພວກນີ້ມັນຍັງຢູ່ໃນຍຸກຫີນນະ ຍັງຢູ່ໃນຫີນ นั่นเป็นบัวใต้หินนะ บ่แม่นบัวใต้ตม ถ้าบัวใต้ตมจะสามารถพ่นขึ้นมาได้ แต่บัวใต้หินนี่บ่มีปัญญาขึ้นมาได้นะ แล้วเขาก็บ่มีปัญญาออกจากถ้ำนะ คนพวกนี้จะไปทุกเพจที่ขึ้นชื่อว่าเว้าหรือเอ่ยอย่างเกี่ยวกับทางฝั่งไทยนะ เขาไปเบิดนะ แรกๆเขาจะมาอยู่ในเพจของข้อยนี่แหละนะ ผู้นี้นะ เรามาอยู่จนแบบ เราจนเถียงไปบ่เป็นนะ หน้าตาบ่แม่นคนลาวได้ในเบิ่งเนี่ย <laughs> ลาวปลอมนะ อย่างหนึ่งเขาเอิ้นว่ามนุษย์ถ้ำนะ มนุษย์ที่โยกย้ายมาจากป่าแต่โด่งพงไพรสมัยผู้เล่นะ สมัยที่เขามายึดอาณาจักรประเทศลาวจากกษัตริย์นะ พวกนี้จะเข้ามาและจะพยายามนะบ่ายเบี่ยงและหัวสมองเขาจะมีความเครียดแค้นให้กับทางฝั่งไทยกับอเมริกานะ จะมีสองประเทศนี้เขาเครียดแค้นหนักแน่แฮงขนาดเลยหนักแบบบ่ออกจากอ่าคำว่าถ้ำได้สู่โลกภายนอกนะบ่ออกสู่แสงสว่างได้นะ เขาพยายามไปคอมเมนต์ทุกช่องที่เว้าถึงทางประเทศไทยในทางที่ดีนะ แม้แต่ว่าช่องค่อยเราก็มาคอมเมนต์ใส่หลายเทื่อนะ มนุษย์ตาลุงนี่คำสีนี่นะ เราซื้อคำสีนะ ถ้าจะตอบแบบมีมารยาทเขาก็ฟังบ่ฮู้เรื่องอีกได้พวกนี้นะนะ ถ้าเขาไปเป็นขี้ข้านะ เขาจะบ่ได้เงินนะ แต่เขาไปเป็นแรงงานนะ แรงงานคนไทยบ่ได้คิดว่าคนลาวเป็นขี้ข้า เขาคิดว่าเป็นแรงงานดีบ่ดี เขาคิดว่าคนในครอบครัวเป็นพี่เป็นน้องเป็นอ้ายเป็นลุงเป็นป้าเป็นน้าเป็นอา คล้ายๆคือครอบครัวเดียวกันนะ เขาให้งานคนลาวนะ อ่าเขาก็ได้ค่าตอบแทนด้วยการผลสำเร็จไปเนาะ จ้างอ่าให้เขาเป็นเด็กเสิร์ฟ เขาก็กวาดห้านล้างถ้วยล้างจานเสิร์ฟไปนะ แต่ละหน้าที่ของคนไปนะ อยู่ห้านอาหาร จ้างให้เขาเป็นพ่อครัวเขาก็เฮ็ดกับข้าวให้นะ และสิ่งตอบแทนที่คนลาวไปเป็นแรงงานนี่ก็คือเม็ดเงินนะ เม็ดเงินพวกนั้นไปใส่ส่งกลับเข้าไปลาวนะ ช่วยลาวพัฒนาอีก แต่มนุษย์ถ้ำนี่มีความเครียดแค้นสมัยตะกี้นะ ปลูกฝังกันตั้งแต่เข้าโรงเรียนยันปลูกฝังลูกหลานตัวเองให้มีความเครียดแค้นเครียดสั่งกับทางฝั่งไทยกับอเมริกานะ เข้าไปอยู่ไทยนะเขาก็ไปหาเงินหาคำได้นะเงินคำที่เขาได้มาเขาก็ส่งกลับเข้าไปในประเทศแทนที่จะภูมิใจที่เห็นคนลาวหันได้ดีมีสุขนะ แทนที่จะเข้าใจว่าโอ้ถ้าอยู่ประเทศตัวเองหันบ่มีเวียกเฮ็ดนะเพราะว่าเฮ็ดเซเว่อยู่นะ น่าจะเห็นใจลูกหลานคนที่เขาไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศคนที่เขาส่งเงินเข้าไปให้ประเทศลาวมีเงินมีเงินมีเงินหมุนเวียนอยู่ในนั่นนะ คิดบ่ได้คิดบ่ออกนะอาศัยหูใบแต่ขี้ข้าแม่นความน้องแหละน้องเตตอบไปถึกแล้วนะ คนพวกนี้นะเขาจะ อ่าอยู่ในความเครียดแค้นนะ เพราะสมัยตะกี้ทางฝั่งไทยไปช่วยอันทางฝั่งลาวหันลบบ่อยากให้มีคอมมิวนิสต์เข้ามานะ ก็เลยให้พวกเขามีความเครียดแค้นติดอยู่สมองเอาออกบ่ได้นะส่วนอเมริกานั้นเขาก็มาช่วยที่อ่า ทิมบอมบี้ตามแนวชายแดนเพื่อสกัดกั้นพวกคอมมิวนิสต์ที่จะเข้ามายึดประเทศลาวนะแต่ก็บ่ได้มีผลสำเร็จนะก็ได้แพ้นะเขาก็เลยอ้างตัวว่าเขาชนะสงครามอเมริกาส่วนไทยนั่นเขาก็ว่า อ่าถึกตุยอยู่ฝั่งลาวหันเป็นหลายคนนะว่าไทยนั้นอยากยึดแผ่นดินลาวนะ ก็เลยมีความเชื่อเรื่องหนาหูกันว่าในคนพวกนี้นะอยู่ในยุคนี้เชื่อว่าพวกเขาก็ต้องฮู้นะบ่น้อยก็หลายสมัยนั้นนะแต่เขาก็จะเลือกตัวคนลาวแล้วก็มีความเกลียดชังให้กับทางฝั่งไทย สมัยนี้สมัยใหม่พวกเขายังบ่ทันออกสู่โลกภายนอกนะน่าเห็นใจนะพ่อแม่ไผก็บ่ฮู้นะอ่านที่แน่ๆถ้ามันเว้าซี่มันก็ต้องตัวลูกมันต่อไปอีกนะ เออนะ ให้กำลังใจด้วยนะอย่าสู้ไปสนใจนะเรื่องมนุษย์ถ้ำพวกนี้เพราะว่าคนลาวไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยคนไทยบ่ได้คิด ว่าคนลาวไปเป็นขี้ข้าหรอกคือน้องเบ้าหั่นแหละนะ คนไทยเขาฮักแพงคนลาวเนาะ สู้ๆนะแรงงานลาวที่อยู่ทางฝั่งไทยอันใดที่เขาเว้ามา อ่าว่าเขาบ่ม่วนใส่ตอบไปโลดมาตอบแบบเจ็บๆแสบๆไปโลดนะพวกนี้เขาอยู่ในถ้ำนะ <laughs> เขาเอิ้นว่ามนุษย์ถ้ำเนาะ